สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิด gacha Genshin Impact นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดตู้ไรเดนโชกุนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ หลังจากใช้เวลาเก็บเพชรมาเนิ่นนานนะครับ ผมเปิดไปแล้ว 3 6 9 12 15 18 21 24 27 30 33 36 37 38ผมเปิดไปแล้วทั้งหมด 38 ครั้งนะครับ แต่ว่าผมต้องเปิดอีก เท่าไหร่วะนึกก่อน ประมาณ 52 ครั้ง 50 กว่าครั้งนะครับ นั่นแหละคือผมจะได้การันตี โอกาสออก 50% โชกุนไรเดนไม่รู้ครับว่าผมจะได้ไหม พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
ไป10โลแรกลุย ทอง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 โอ้ยทองพวกมาทองเลยเว้ยออกแล้วโชกุนมาว่ะโอ้โชคดีว่ะ ไม่บอกว่าได้โชกุนเลยมาเลยท่านโชกุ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 นโชเอ้ยออกไม่ใช่โอ้ยตกใจซูโคซูโคเอามาดีเหมือนกัน ไปปุ๊บแล้วก็อุ้ยทองเฮ้ยเอ้าไม่ใช่เอ้ยเงาไม่ใช่ โอ้ยอะไรเนี่ยชี้หลุดเลท อันนี้ผมว่าต้องเป็นเริ่มนับใหม่ดิโอ้โห เสียเวลาอะไรแบบนี้วะเนี่ย ต้องไปนับใหม่เพชรจะพอไหมเนี่ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยทองเฮ้ย เอ้าได้โชกุนแล้วเฮ้ย เอ้าคิดว่าไม่ได้ ออก2ตัว โอ้ยังเจ๋งเลยเว้ย โอ้โหมาตัวท้ายด้วยโอ้โหอึ้งไปเลย โอ้ ไม่รู้จะดีใจขนาดไหน อย่างนี้ผมดีใจนะเนี่ย ไปขอเลิกเปิดแล้วกันเพราะผมได้แล้วเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีว่าจะมาเปิดไหมเอ้ยหรือเปิดต่อดี ไม่เอารอดูก่อนดีกว่านึงแล้วค่อยมาเปิดทีหลัง
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ และก็กดติดตามช่องของผมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ